สวัสดีผู้ชม นี่วันนี้หน่อไม้ ต้มส่งมาจากอยุธยา อีกแล้ว กินไม่ทันเลย นี่ไก่ แกงเขียวหวานกินง่ายๆผู้ชม โอ้โหออกไปไหนไม่ได้เลยผู้ชมเข้าตลาดไม่ได้เลยฝนฟ้าตก กระหน่ำเลยเละเทะตลาด จะใช้เลยไม่เดิน มันมีหน่อไม้อยู่ใน ตู้เย็นอยู่แล้วไงเขาส่งมาจากอยุธยาเยอะแยะเลย จะใช้ก็เลยซื้อไก่ข้างๆบ้านนี่แหละเอามาแกง เนี่ยก็เลยแกงเขียวหวานกินง่ายๆจะใช้ใส่กะทิไปเคี่ยว แตกมันแล้วใส่พริกไปแล้วเนี่ย ฝนมันตกโอ้โหตกทั้งวันทั้งคืนนะผู้ชมเอ้ย ทางบ้านท่านผู้ชมตกกันไหมเนี่ย ของชายนี่ตกโอ้โห ตกไม่หยุดเลย ตกทั้งวันทั้งคืน เข้าตลาดไม่ได้เลย มันเละ จอดรถห่างแล้วก็จะเดินเข้าไปในตลาดโอ้โห ก็เลยไม่เข้าตลาด หาซื้อเอาแถวบ้านเนี่ยหน่อไม้มีอยู่แล้วไง ก็ส่งมาจาก อยุธยาแล้วมาเก็บไว้ในตู้เย็น ไปเดี๋ยวเคี่ยวพริกให้มัน แตกมันก่อน นี่ท่านผู้ชมน้ำพริกแตกมันแล้วจะใช้ใส่ข้อไก่ไปด้วยเคี่ยวให้มันเปื่อยนะข้อไก่ พริกแตกมันแล้ว แต่ใช้ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ มาใส่ไก่กัน จะใช้ใส่ไก่ไปเลย เนี่ย ใส่ไก่ก็ใส่หน่อไม้ไปเลย เดี๋ยวผัดก่อน ผัดไก่นมกับหน่อไม้ให้มันเข้ากับน้ำพริกให้ดีก่อน จะเอาหมดไหมเนี่ยไม่น่าหมดพอ เดี๋ยวกินไม่หมดเหลือไว้จิ้มน้ำพริกมั่ง เนี่ยผู้ชมผัดให้มันเข้า กับกะทิให้ดีไก่เกยเนี่ย ปล่อยมัน จะใช้เติมกะทิหน่อย เดี๋ยวใส่ของไปแล้วมันจะแห้งไง เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนผู้ชม เอาเดี๋ยวมาดูกัน มาคนกันผู้ชม โอ้โห คับแก้วเลย แกงเขียวหวานใต้นะเนี่ย ตาชัยชอบมากน้ำพริกใต้ แกงเขียวหวานใต้ หน่อไม้ กับไก่ใส่กะทิไปเลย เติมน้ำไปพอดีเลยคุณผู้ชม จะใช้แกงกินขนมจีนนะเนี่ย ซื้อขนมจีนไว้ คนครับเลย เติมน้ำลงไปหน่อย น่ากินมากเลยท่านผู้ชมไหม ไม่ใช่หน่อไม้ดองนะ หน่อไม้ ต้ม หน่อไม้สดเนี่ยเขามาซอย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 หั่นเป็นเนื้อก็มาต้ม ต้มแล้วเขาส่งมาให้ ไปเดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนผู้ชม มาท่านผู้ชม เดือดได้ยัง โอเค เดือดแล้ว หอมเชียว ดูดิน่ากินท่านผู้ชมไหม แหมฝนมันตกซะ หมดท่าออกไปไหนไม่ได้เลย มาปรุงกันคุณผู้ชม นี่เกลือ ตามสไตล์ถ้าใช้ต้องใช้เกลือ รสดีนิดเดียว ผงชูรสพูนๆ ขอหน่อย นี่น้ำตาล โตนด เมืองเพชร ของดีเมืองเพชร โอ้โหน่ากินมากน่ากินมาก เดี๋ยวจะใช้ชิมน้ำหน่อยนะ คุณผู้ชมจะใช้ขอน้ำตาลทรายใส่ไปหน่อย แล้วก็ใช้น้ำปลาช่วย โอเค ได้เลย นี่พริกขี้หนูลูกโดดกับใบมะกรูด งานนี้ขนมจีนต้องมา ขนมจีนต้องมาไข่ต้มต้องมา เดี๋ยวใช้ชิมอีกหน่อย โอเคได้เลยผู้ชมเดี๋ยวให้มันเดือดอีกแป๊บ เอาท่านผู้ชมมาดูกัน โอ้โหเดือดพล่านเลย น่ากินมากเลย นี่เลือดไก่นะท่านผู้ชมตาชัยหั่นแล้วก็ต้มกับน้ำเกลือ แล้วก็ล้างตามสไตล์ของตาชัย ซื้อมาเลือดไก่เลือดหมูเลือดเป็ดต้องเอามาต้ม หั่นเป็นชิ้นๆแล้วต้มกับน้ำเกลือ ให้เดือด แล้วค่อยเอามา ล้างน้ำให้สะอาดให้หมดน้ำเกลือแล้วก็ใส่ เนี่ยโอ้โหน่ากินมากเลยท่านผู้ชมไหม คุณภาพครับหม้อ ชมใส่หัวบาไปเลย นี่ งานนี้ต้องมีขนมจีนต้องมี ไข่ต้มน้ำปลาพริก ใช่ไหม มาพอ ปิดไฟ เนี่ยท่านผู้ชม เสร็จแล้วตาชัยตักใส่ชามไปแล้วเนี่ย แกงเขียวหวานไก่ ใส่หน่อไม้ หน่อไม้ไม่ใช่หน่อไม้ดองนะไม้สดแล้วมาต้มหั่นแล้วมาต้มแล้วมาแกงกับไก่เงี้ย เดี๋ยวต้องมีขนมจีน มีไข่ต้ม แล้วมีน้ำปลาพริก มื้อนี้อร่อยแน่นอน ไปทำกินกันดูพี่น้องตาชัยทำให้กินแล้วเนี่ย กินกันให้อร่อยเลยเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะ ติดตามช่องตาชัยมีหนวด กับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจาน ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ